มีแฟนเพลงกันนภัทรในนี้ไหมครับ แฟนเพลงกันนภัทรขอเลข1นะครับพิมพ์1มาหน่อยแล้ว มีแฟนเพลงของ กันนภัทรอยู่ในนี้ด้วยใช่ไหม เหมือนเพลงที่ผมแต่งเป็นแต่งทำนองนะแต่งทำนองให้กันนภัทรเนี่ยเหมือนจะผ่านครับทุกคนแต่ก็ยังไม่ชัวร์นะ ไม่ชัวร์ แต่งทำนองให้กันนภัทร1เพลง2เพลงแต่งให้2เพลง ก็เหมือนน้องจะโอเคไม่รู้ว่า เดี๋ยวทีมว่าไงนี่ spoil นะครับ เดี๋ยวรอฟังแล้วกันยังไม่เป็นรูปเป็นร่างนะ ไม่เป็นรูปเป็นร่าง น้องเพิ่งเข้ามาอยู่ได้ เดือนกว่าๆเองครับกันนภัทร2 เดือนเดือนกว่า เพลงกันนภัทรใกล้ได้ฟังยังคะ ตอนนี้ตัว demo เสร็จแล้วครับหมายถึงว่า demo เพลงของกันอะเสร็จแล้วแล้วกันชอบแล้วทีมก็โอเคครับทีมก็ชอบ